กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์เกมใจเช่นเคยแล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่กับสมาร์ทโฟนที่หลายคนขอเข้ามาหลายคลิปเหลือเกินนะครับสำหรับ vivo T1 5G รุ่นนี้วันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสดีๆซึ่งมันน่าจะดีมากๆสำหรับคุณผู้ชมนะก็วันนี้มาทำรุ่นนี้ให้ดูกันแล้วนะครับขอ spoil ไว้ก่อนเลยว่าเล่นเกมได้โหดและก็ไม่โหดนะครับในความรู้สึกนี่เป็นไงเกิดมาก็น่าดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าสเปคให้ฟังกันแบบคร่าวๆก่อนเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็เริ่มมาที่หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ 6.44 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus นะครับ CPU เป็น Snapdragon 778G ครับ ตัวที่หยิบมาเนี่ย RAM 8 ROM 128 นะครับ แบตเตอรี่นะครับ 4,700 พร้อมด้วย fast charge 66 วัตต์นะครับ ใน rate ราคา 1990 บาท หลายคนขอเข้ามาเพราะว่าราคาน่าจะคุ้มมากพี่นะครับ แล้วก็ CPU ที่ให้มาเนี่ย Snapdragon 778 ก็น่าจะเล่นเกมลื่นปรับเกมสุด ผมเนี่ยได้มีโอกาสไปลองตัวนี้เนี่ยหลายคนน่าจะพร้อมที่จะไปดูเกมกันแล้วใช่ไหมอยากจะให้ไปดูแล้วแต่ว่าต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมแม่เกมจ๋าก่อนนะครับแล้วก็ใครพร้อมแล้วก็ไปดูเกมกันเลยดีกว่าไปโอเคครับตอนนี้เราอยู่เกม ROV เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับได้คือกราฟิกสูงมากนะครับแล้วก็ frame rate เป็น 60 เฟรมแล้วเราเปิดโหมด soft light ด้วยมารอดูกันว่า vivo T1 5G ตัวนี้เนี่ยเล่นเกมนี้เป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ เรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะอย่างนี้เรียบร้อยนะเฮ้ย เรียบร้อยนะวิ่งไปเร็วๆดิ นี่ครับโอ้โหจังหวะนี้สวยงามเรียบร้อยโอ้โห นี่แหละครับจังหวะนี้แหละครับที่ต้องการจังหวะนี้แหละครับที่ต้องการนี่แหละครับที่ต้องการ ฟิกนี้เรียบร้อยจังหวะนี้สวยดักไปอีกหนึ่ง step ครึ่ง ยานครับผม ฮิวก่อน โอ้เดี๋ยวยานเดี๋ยวยานเดี๋ยวแป๊บนึงยานเรียบร้อยได้ด้วยนะครับ4ตัวเข้าไปแล้ว เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้แหละโอ้โหหนี โอ้สวยมาก ใช้คำว่าสวยมากไม่เป็นไรดักไว้เยียบย้อยโอ้โหได้ช่วยเหลือก็ดีเท่าไหร่แม้จะได้แค่เพียงใกล้กันคนคนนั้นคงไม่ว่า ดักยานไว้ก่อนยานบอกจะเอาอ่ะ จะเอาอ่ะจะเอาอยู่ในวงเวทอ่ะจะเอาอ่ะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิน ไป ไปครับไปครับเลนล่างเลนล่างผมว่าน่าจะได้อยู่ ว้าเรียบร้อยเรียบร้อย ฟิกเรียบร้อยด้วยนะครับนี่เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย เรียบร้อยครับจังหวะนี้สวยมากสวยมากสวยแบบไม่เคยสวยมาก่อนสวยแบบไม่เคยสวยมาก่อนหลังเข้าครับยานเข้าครับผม นี่ฟิกหนีไปด้วยเป็นไงเท่เกิน ปรัดปั๊บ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 เรียบร้อยยังคง ได้อยู่
เขาจ้องจะเล่นคุณ
โอ้โหซวยอะไรขนาดนั้นผมโดนดักแล้วครับคราวนี้ผมโดนดักแล้วครับ ไปแล้วครับ ulti ดักไปแล้ว เรียบร้อยโดนทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันไม่โดนด้วยนะ เอ้ย เกินกูจะตีคลิปกูจะตีคลิปตีคลิปไม่ได้ด้วยเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวสรุปฟังเลยดีกว่านะครับสำหรับเกม ROV ว่าเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมเนี่ยเล่นได้เรื่อยๆทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับต้องอย่าลืมว่าน้องเขาเนี่ยปรับกราฟิกเป็นสูงมากเป็น 60 เฟรมแล้วก็เป็นโหมด soft light ด้วยนะครับเล่นได้ขนาดนี้ถือว่าโหดจัดมากๆเลยนะครับ frame rate เนี่ยไม่สวิงเลย frame rate อยู่ที่ประมาณ 59 นะครับแล้วก็ในตอนบวกกันหนักๆเนี่ย frame rate ก็อาจจะ drop บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในความรู้สึกคนเล่นเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันกระตุกขนาดนั้นโดยรวมเนี่ยคือเล่นได้ลื่นเลยส่วนรายละเอียดหน้าจอทำได้ดีนะครับสีภาพหน้าจอสวยตอนเดินเข้าพุ่มพุ่มก็ขยับนะครับสีสันสวยงามมากหน้าจอขนาดพอดีมือเล่นง่ายนะครับส่วนเรื่อง feeling การ touch เนี่ยสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันลื่นแต่ว่ามันยังลื่นไม่สุดนะครับในการแบบใช้วง skill ในการเลือกล็อกตำแหน่งของ skill ที่จะปล่อยออกไปเนี่ยมันยังรู้สึกว่ามันขัดใจเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าจอหรือเปล่าถ้าเกิดติดฟิล์มหรือว่าแบบลอกฟิล์มออกก็อาจจะช่วยได้เยอะเลยนะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยมันรู้สึกฝืดๆมือเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองแต่ถ้าถามว่าคนทั่วไปเล่นเป็นอะไรไหมก็ไม่น่าจะเป็นอะไรครับส่วนเรื่องเสียง 40% เอาอยู่นะครับเสียงดังเสียงดีมากๆนะครับแล้วก็สุดท้ายหน้าจอก็ทำได้ลื่นๆเลยเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปครับโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่เกม PUBG Mobile เรียบร้อยนะครับ กราฟิกที่ปรับได้สูงสุดคือกราฟิก HDR HD แล้วก็ frame rate เป็น Ultra แต่ว่าผมจะไม่ปรับอย่างนั้นนะครับ ผมจะปรับกราฟิกมันเป็นดีแล้วก็ frame rate เป็นสูงสุดนะครับ ซึ่งกราฟิกดีเนี่ยเป็นกราฟิกเดียวที่ปรับได้เป็น 60 เฟรมผมแล้วก็ตอนนี้เราอัดหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะ ขออนุญาตแบบเปิด gyroscope ก่อนได้ไหมต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันยังเป็นลำโพงเดี่ยวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ยินเสียงแบบรอบข้างเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะครับ เจ็บนั่นอะ โอ้โยกด้วยเป็นไงโยกด้วยโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม PUBG ไม่ใช่บ้าแล้ว โดนครับโดนครับ โดนครับ เฮ้ย ยิงอยู่ไหนเนี่ย ยิงอยู่ไหนนะโอ้โหแอบไปนั่งด้วย มาครับตัวแรกของผม เรียบร้อยครับอย่า โดดลงมาแล้วครับ ดีนะมันเป็นบอทไม่งั้นกูคงแตก ไอ้เหี้ยถ้ามึงล้มนะกูจะไม่ช่วยมึงเลย นี่ไง เช็ดเป็ด ไอ้เพื่อนโอ้ เพื่อนเอ้ย ไปครับหนึ่ง ไอ้หนุ่มมึงซวยแล้ว ไอ้หนุ่มมึงซวยแล้วโอเคก็เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยดีกว่านะฮะสำหรับเกม PUBG Mobile ว่าเล่นเป็นไงบ้างนะครับโดยรวมในความละเอียดที่เป็นกราฟิกดีแล้วก็ frame rate เป็นสูงสุดนะครับก็เล่นได้ลื่นนะครับทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับผมขอไม่ย้ำคำว่าลื่นๆนะครับเพราะว่าเหมือนในบาง moment หรือว่าจังหวะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันรู้สึกว่าตอนหันซ้ายหันขวาเนี่ยมันไม่ได้ smooth ขนาดนั้นเรื่องของรายละเอียดหน้าจอเนี่ยอันนี้ทำได้ประมาณหนึ่งนะครับหน้าจอไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ในการวางตำแหน่งปุ่มเปิดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดูแน่นเต็มหน้าจอสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เอามาเล่นอะไรอย่างนี้เนี่ยมันจะต้องโชว์ปุ่มตลอดเวลาถ้าเกิดผมปรับ opacity ให้กับปุ่มมันก็จะมองเห็นรายละเอียดมากขึ้นนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยหน้าจอก็ไม่ได้ใหญ่มากผนวกกับเครื่องมันบางด้วยแหละครับคุณผู้ชมมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ใหญ่มากส่วนเรื่องของ feeling การ touch ก็ทำได้ดีประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องย้ำว่าในตอนที่ผมเล่นเนี่ยมีอาการ touch ลั่นบ้างนะครับลั่นในที่นี้ก็คือแบบในจังหวะที่แบบเราหันซ้ายหันขวาเร็วๆแล้วมันจะแบบเงยหน้าขึ้นเองอัตโนมัตินะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าผมไปกดโดนปุ่มอะไรหรือเปล่าแต่ว่าผมมั่นใจได้เลยว่าในตอนที่ผมเล่นตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้กดอะไรเลยนอกจากแบบ touch หน้าจอนิดๆหน่อยๆแล้วมันก็เงยหน้าขึ้นข้างบนนะส่วนเรื่อง gyroscope อันนี้เนี่ยก็ดีนะครับไม่หน่วงไม่ delay แต่ว่าถ้าเทียบกับตัว top เนี่ยมันก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะเรื่องของเสียงนะครับก็แน่นอนว่าเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับก็ไม่สามารถแยกซ้ายแยกขวาได้แต่ว่าก็ดังอยู่นะครับแล้วก็สุดท้ายหน้าจอก็เล่นได้ลื่นๆเลยนะครับผมก็ไปเจอเกมต่อไปครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับคือกราฟิกสูงนะครับแล้วก็ frame rate เนี่ยเป็น 60 เฟรมนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะไม่ไหวในกราฟิกสูงนะลองดูจากการแบบหันซ้ายหันขวาดิคือตัวละครยังไม่ทันเดินเลยเรารู้เลยว่าภาพแม่งน่าจะไม่ใช่ 60 เฟรมแน่นอนอะ โอ้โห ใช่ครับผมว่าเราน่าจะปรับกราฟิกให้มันต่ำกว่านี้แน่นอนครับ เอาดิ โอเคผมว่าฆาตกรน่าจะไล่อ๋อรินเหรอรินจริงด้วยครับคุณผู้ชมครับ สายไหนวะน่ะอ๋อแขวนละแขวนละ เฮ้ย อยู่ข้างหลังแล้วครับ พับไม้ใส่หน้ามันไป วิ่งสวนกระแสทาราไปครับ ว่าน่าจะต้องมีเครื่องปั่นสักเครื่องหนึ่งในบ้านหลังนี้แน่ๆเลยวะ ประเด็นคือแม่งปั่นได้คนเดียว เราไปป่วนลินหน่อยไหมไปดิ มันหยุดเดินเอง กูไม่ได้ตั้งใจมันหยุดเดินเอง พับไม้สวย นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เจอผมครับ เอาดิ ปวดมาปวดกลับไม่โกง ฮุชฮุช โดดครับฮุช โดดลงไป โอเค วิ่งวนรอบไม้ครับโอเค ดักหน้านะฮะ ไปครับ จังหวะนี้ไล่สวย เคมาต่อครับต่อตรงรถครับ พับไม้ต่อครับโอ้โหจุกนานจัดจัด เฟดมาแล้วครับเชื่อผม หัวอยู่นี่ลิ้นหัวอยู่นี่ โดนสักไม้เหรอวะ ไม่โดนเลยก็เป็นไปไม่ได้ปะ มุดหนีอย่างเดียวครับโอเคเรียบร้อยคำสาปโนวัน พวกกูโดนแน่เลยวะ คุณผู้ชมครับ เชื่อไหมผมว่ามันโดนแน่เลยวะ แต่ไม่เป็นไรเราไม่แคร์ ก็ <laughs> กดแล้วนะตรงเมื่อกี้กูกดแล้วนะ หลุดว่ะเฮ้ย หลุดว่ะเฮ้ย โดดดิครับรออะไรอ่ะ อันนี้ สรุปคือหนูรอด MVP จุกได้จุกดีต้อง BANK แบงค์เกมจ๋าครับผมโอ้โหสุดยอดมากนะฮะถึงแม้ว่ามันจะเล่นได้ขนาดนี้แต่ผมว่าจุกได้ขนาดนี้ผมรู้สึกภูมิใจและดีใจไปในเวลาเดียวกันนะครับคุณผู้ชมฮะก็แต้ม 20,000 กว่านะครับเดี๋ยวสรุปฟังเลยดีกว่าสำหรับเกม Dead by Daylight Mobile ว่าเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมถ้าเกิดคุณปรับกราฟิกเป็นสูงแล้วก็เปิด frame rate เป็น 60 เฟรมนะครับก็จะเล่นได้ประมาณหนึ่งไม่ได้ถือว่าลื่นมากซึ่งทุกท่านจะสังเกตได้เลยว่าในตอนที่เข้าเกมแรกๆเนี่ย frame rate มันก็จะไม่ได้เต็ม 60 เลยอะ frame rate มันน่าจะเหลือสักประมาณ 40 45 ประมาณนั้นนะครับในตอนที่แบบเรากดวิ่งกดเดินกดปั่นเครื่องอะไรต่างๆนะครับตัว skill check มาก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าตัว frame rate มันวิ่งแบบกึกๆเลยอะแล้วก็มีโอกาสที่จะกด skill check ผิดพลาดได้บ่อยมากๆนะครับถ้าเกิดตัว frame rate มันวิ่งไม่นิ่งขนาดนี้แนะนำถ้าเกิดใครที่อยากจะเล่นนะครับคือเมื่อกี้เนี่ยเราอัดหน้าจอด้วยถูกไหมถ้าเกิดเราไม่อัดหน้าจอนะครับมันจะลื่นขึ้นมากว่านี้แค่นิดเดียวแค่นั้นคุณผู้ชมคือ ไม่ได้แบบแตกต่างกันอย่างมากอะใครอยากเล่น Dead by Daylight นะแนะนำว่าปรับกราฟิกมันเป็นต่ำสุดแล้วก็เปิด frame rate เป็น 60 นะครับอาจจะเล่นได้ลื่นขึ้นแบบ 50-60 เฟรมประมาณนั้นนะครับแล้วก็รายละเอียดเนี่ยก็จะลดลงนะครับแต่ว่าต้องแลกนะได้อย่างต้องเสียอย่างไม่สามารถที่จะเอาแบบ 2 อย่างพร้อมกันได้เพราะว่าเหมือนผมได้ยินว่า Dead by Daylight เนี่ยอัปเดต patch มาใหม่ด้วยนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกม PUBG New State เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ปรับได้สูงสุดเลยคือกราฟิก Ultra นะครับแล้วก็ frame rate เป็นสูงสุดแต่ว่าผมไม่ปรับอย่างนั้นนะผมปรับกราฟิกมันเป็นดีแล้วก็ frame rate เป็น 90 เฟรมทั้งหน้าล็อบบี้แล้วก็ในการเล่นนะครับตอนนี้เปิด gyroscope เรียบร้อยแล้วด้วยนะก็มารอดูกันว่าในเกมนี้มันจะเล่นได้ลื่นปื๊ดคือการขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับ เรียบร้อยน้องขาหมู เอ้ยผิดหมดเลยเหรอ่ะกูถามจริง เรียบร้อยน้องไนท์ CNX สุดใจแล้วเธอไม่ใช่ โอ้โหมีคนจุ้นจ้านจริงๆเลย ใจคอมึงจะยืนนิ่งอย่างเดียวเลยใช่ไหม เรียบร้อย เรียบร้อยครับกระสุนหมด เรียบร้อยไปซะ เออนั่นแหละกระสุนหมดก็คงต้องเปลี่ยนแล้วแหละจังหวะนี้ บางทีเธอจะยอมใจเย็นๆแล้วฟังฉันสักน้อยทำไมคนเยอะจังวะ ตายซะ เจอสกอตติสไปน้องชายร้องไห้ไปซะ ใช้ได้นะเนี่ยขึ้นไปยืนบนนั้นได้เลยเนี่ย ไม่ธรรมดานะเราอะโจทาโร่ มาครับ เราพร้อมที่จะเป็น Ghost Rider แล้วครับ ชิบหาย motherfucker อ้ออ้ออ้อ ไอ้เหี้ย จังหวะแม่งได้เอาจริงๆจังหวะแม่งโคตรได้เลยนะครับเดี๋ยวสรุปฟังเลยดีกว่าสำหรับเกม PUBG New State เล่นเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมนะครับปรับกราฟิกเป็นต่ำสุดแล้วก็ frame rate เป็น90เนี่ยเล่นได้ลื่นๆเลยทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับ frame rate เนี่ยรู้ได้เลยว่าเลย 60 ไปแน่นอนนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ 60 เลยก็ได้นะเพราะว่าในตอนที่เราหันซ้ายหันขวาเร็วๆเนี่ยมันลื่นไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้น scope การหันซ้ายหันขวาเร็วๆการกดกระโดดหรือว่าอะไรต่างๆเมื่อกี้เนี่ยมันทำได้ดีหมดเลยนะครับแต่ว่าฉากสุดท้ายเนี่ยกูพลาดมากๆพูดแค่นี้แหละนะครับรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยทำได้ดีนะครับถ้าเกิดเทียบกับเกม PUBG Mobile ผมว่าเกมนี้ดูลื่นกว่าดูเล่นง่ายกว่าแล้วก็ smooth กว่าในการควบคุมปืนในการหันซ้ายหันขวาในการแบบหาคนอะไรต่างๆดีกว่านะครับผมแล้วก็เรื่องของ gyroscope เนี่ยเกมนี้นิ่งกว่าครับดูสึกลื่นไม่หน่วงไม่ delay แล้วก็ไม่รู้สึกหงุดหงิดด้วยในบางครั้งนะส่วนเรื่องเสียงก็เป็นลำโพงเดี่ยวนะไม่สามารถแยกซ้ายแยกขวาได้นะครับสุดท้ายอัดหน้าจอก็เล่นได้ลื่นๆนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Apex Legends Mobile เรียบร้อยนะครับ กราฟิกที่ผมปรับคือกราฟิก HD นะครับ แล้วก็ frame rate เนี่ยเป็น Ultra นะครับ ก็ได้ประมาณ 60 เฟรม ซึ่งเราก็จะมีบอกอยู่ตรงนี้นะ ขออนุญาตส่งมอบก่อนนี่ มันจะมีบอกอยู่ใต้แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ เอ๊ะทำไมเราได้ยินเสียงคนนะ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ขอหน่อย ขอหน่อยแล้วกัน ในฐานะอะไรก็ได้ เอาละครับ ได้ดิ ได้ดิ ได้ดิสองตัวไปดิ เอากูติดอะไรอ่ะ ผมคิดแล้วคุณต้องเข้าลูปนี้นะ ไหนยังไง ยังไงสิ ตบแล้วกัน เอาดิ เอาดี เอาดีมึง แค่มึงกับกู แค่มึงกับกู มึงกับกูเท่านั้น เฮ้ย เฮ้ย นี่ผมโดนยิงครั้งแรกเลยเหรอ โอเคครับ ผมว่าผมสรุปเลยดีกว่านะฮะสำหรับเกม Apex Legends Mobile นะ เพราะว่าถ้าเกิดดูไปนานกว่านี้น่าจะแบบยาวนานกว่านี้นะครับ ก็เกมนี้เนี่ยเล่นได้ลื่นๆเลยนะทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับ เรื่องของ frame rate เนี่ยก็เกาะอยู่ที่ประมาณ 59 60 เกือบจะตลอดเวลานะ ในตอนที่แบบเราลงมาเลย แล้วก็เราเริ่มเล่นเลยนะครับ แต่ว่าก็อย่างว่านะครับ ถ้าเกิดเราเจอวงสุดท้ายอย่างนี้เนี่ยมันก็ frame rate ก็จะลดลงมาบ้างนะครับ อย่างเมื่อกี้เนี่ย frame rate ตอนที่แบบมันแกว่งหรือว่ามันค้างไปกึกนึงเนี่ย frame rate ลดลงมาเหลือ 20 นะครับผม แล้วก็เรื่องอื่นๆทำได้ดีนะครับ รายละเอียดหน้าจอนะครับ หน้าจอก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าก็เล่นได้นะครับ ในเรื่องการวางปุ่มเนี่ยมันเล่นได้เลยแหละนะครับผม แล้วก็เรื่องของ gyroscope เนี่ยดี ผมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ย gyroscope ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการโยกซ้ายโยกขวาเอียงซ้ายเอียงขวาหรือว่าการแบบควบคุมอะไรต่างๆเนี่ยได้ดั่งใจเลยครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็เรื่องของเสียงก็อย่างที่บอกไปครับ เสียงเนี่ยมันเป็นลำโพงเดี่ยวนะ มันก็จะได้ยินแค่เสียงอย่างเดียว มันไม่สามารถแยกซ้ายแยกขวาหรือว่าทิศทางได้นะครับผม ส่วนสุดท้ายหน้าจอก็ทำให้เล่นได้ลื่นๆครับ เราไปเจอเกมสุดท้ายเลยดีกว่านะ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact เรียบร้อยนะครับ กราฟิกที่เขากำหนดมาคือค่าต่ำนะครับ แล้วก็เป็นค่าเริ่มต้นนะ แต่ว่าถ้าเกิดเขากำหนดไปอย่างนี้แล้ว เราก็เล่นค่านี้ไปครับ แล้วก็เปิด frame rate ให้เป็น 60 เฟรมนะครับ เราอย่าไปฉีกกฎอะไรของเขามากนะครับ เอาอีกแล้วเหรอเหตุฉุกเฉินเราต้องมาเจอกับ Eye of the Storm อีกแล้วเหรอ ถ้าจะให้เล่นด้วยก็ได้ครับ ถ้าจะให้เล่นด้วยก็ได้ แต่อีกแป๊บหนึ่งนะกัน
อ่ะเอาไป อ่ะเอาไป ยิงต่อไป ต่อไปครับ ต่อไปครับ ต่อไป ต่อไป เปิดประตูอีกรอบหนึ่ง ชาร์จครับ เอ้ย คุณแม่เกินชาร์จครับ ตีต่อไปเรื่อยๆครับ อย่าไปซีเรียสไม่ต้องรีบร้อนนะครับสำหรับการตีตัวนี้ ชาร์จยิงไปครับ ชาร์จยิงไปครับ จบแล้ว
โอเค เจอกันอีกรอบหนึ่ง เข้าไปถึงก็เปิดก่อนเลยนะครับ เปิดก่อนได้ปุด เปิดก่อนได้ปุดเอ้ย เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่นะ ถ้าเกิดเทียบกับรายละเอียดอะไรต่างๆ เอาเรื่องอยู่นะ มาชาร์จก่อน ตีเราไม่เข้าหรอกนะ ตีเราไม่เข้าหรอก ตีเราไม่เข้าหรอกนะ เรียบร้อยนะครับ buff ไฟ buff อะไรก็ไม่รู้ buff ไปก่อนนะครับ รอบนึงใส่โล่เข้ามาอีกที เปิดเรียกคุณแม่ลงมา เปิดนี่ประตูเข้าไป เสาแตกแล้วครับ ศัตรูเสริมกำลังมานะครับ คือมันเร็วมากๆ มันเร็วจนแบบเอาไปอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็เรียกน้องมาเปิด cutscene นี่มีอาการกระตุกบ้างเล็กน้อยนะครับ นี่แข็งไป แล้วก็แตกไปแล้วโล่นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเรายืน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 จังหวะนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มันเสกน้ำใช่ไหมมันเสกน้ำใช่ไหมโอเค ดีเลย ดีเลย เพราะเราเป็นธาตุน้ำแข็งยังไงกันล่ะดีเลย แต่ว่าเราเรียกไฟมาเป่าโล่มันก่อนนะครับ แล้วก็เราตีมันตีมันไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้ ต้องเก็บ2ตัว2ตัวบาทนี้ก่อน โอ้มันยังมีตัวจุนจ้านอีกตัวนึงนะครับ เราอยู่ในตำแหน่งที่คู่ควรกัน อ๋อ ถ้าเกิดเราทำเสาไม่แตกศัตรูก็จะมาเรื่อยๆ เดี๋ยวผมขอเคลียร์มอนคลิปนี้ก่อน wave นี้ก่อน โอเคครับก็ชาร์จตีไป ulti ครับ จังหวะนี้น่าจะปิดฉากได้เล็กน้อย ไม่ได้ว่ะพี่เบิ้มพี่เบิ้มแตกด้วยครับ โอเค ปิดฉากได้จริงๆด้วย ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเกม Genshin Impact มาเล่นเป็นยังไงบ้างโดยรวมนะครับ ถ้าเกิดปรับกราฟิกให้มันเป็นตามที่เขาแนะนำมาหรือว่าเป็นค่าเริ่มต้นของเขาเนี่ยก็จะเล่นได้ลื่นเลยนะครับ แบบลื่นมากนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยว่าในตอนที่แบบเจอ monster เยอะๆ ใช้ effect skill หรือว่าใช้ ultimate skill อะไรต่างๆนะครับก็ไม่ได้กระตุกมากขนาดนั้นก็ยังคงเล่นได้ยังคงควบคุมหน้าจอได้อยู่ยังคงแบบสัมผัสนู่นนี่นั่นตอบสนองได้อย่างตามใจต้องการอยู่นะครับแล้วก็รายละเอียดก็ไม่ได้กระตุกหนักมากมายขนาดนั้นนะครับเว้นแต่ว่าในตอนที่แบบเรากดใช้ Ultimate Skill หรือว่ามันมีภาพ CG ขึ้นมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันจะรู้สึกแบบกึกกักกึกกักบ้างเล็กน้อยนะครับซึ่งตอนที่เราไปทดสอบมาก่อนหน้านี้เนี่ยโดยการปรับกราฟิกมันเป็นต่ำสุดนะครับภาพก็ดูลื่นนะครับพอๆกันเลยกับประมาณนี้ แต่ว่าภาพอันที่ต่ำสุดเนี่ยรายละเอียดเนี่ยไม่ได้สวยงามขนาดนี้นะครับก็เดี๋ยวไปฟังสรุปกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเนาะก็โอเคก็หลังจากที่ทุกท่านได้ดูเกมนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าในเกมระดับปกติทั่วไปเนี่ยเกม ROV พวกนี้นะเล่นได้ลื่นเลยอ่านหน้าจอก็ลื่นเลยนะครับอย่างเกม Asphalt 9 นะครับเนี่ยมันไม่สามารถเข้าเกมได้นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่แบงค์ออกจาก list หรือเปล่าไม่จริงนะครับเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ดูนะครับว่าเกม Asphalt 9 เนี่ยพอเราเข้าปุ๊บแล้วมันเด้งนะวันนี้เนี่ยหลายคนก็เหมือนเดิมไม่ได้อยากฟังพี่แบงค์มานั่งพร่ำหรอกเพราะว่าพี่แบงค์ก็พูดไปในคลิปนู้นหมดแล้วใช่ไหมอยากรู้เรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ความร้อนมากกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องของแบตเตอรี่ก่อนเลยดีกว่านะครับว่าในระยะเวลา 1 ชั่วโมงถ้าเกิดคุณเล่นผ่าน Wi-Fi นะครับแบตเตอรี่ลดไป 16% ถ้าเกิดคุณเล่นผ่าน 5G นะครับแบตเตอรี่ลดไป 18% นี่คือความพิเศษของเขา vivo เนี่ยไม่ว่าจะใช้ CPU ตัวไหนแบตเตอรี่แม่งอึดมากๆ ความร้อนนะครับในระยะเวลา 1 ชั่วโมงเนี่ยความร้อนเพิ่มขึ้น 42.8 องศานะครับอุณหภูมิตั้งต้นเนี่ยผมให้เป็น 30 นะครับแล้วก็ขึ้นมาสูงสุดอยู่ที่ 42.8 องศาก็ถือว่าไม่ได้ร้อนมากนะครับถ้าเทียบกับ Snapdragon ไม่ 45 46 ก็ถือว่าดีแล้วนะครับโดยรวมก็ประมาณนี้เลยแล้วกันสำหรับ vivo T1 5G นะครับหลายคนที่ขอเข้ามาผมก็จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับรับปากอะไรไปก็ต้องทำนะมันเป็นลูกผู้ชาย <laughs> ต่อสู้ <laughs> ไม่เกี่ยวก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมเป็นเกมจ๋าคลิปดีๆกันต่อไปวันนี้เนี่ยหากมีข้อมูลผิดพลาดไปอะไรต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยขอโทษและสวัสดีครับ